สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะ ปู้จะชวนมาทำหมูสามชั้นตุ๋นใส่อ้อยดำค่ะ รสชาตินะคะ เข้มข้นหอมหวานมากๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ หมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นจะใช้ 700 กรัมนะคะ อันนี้ล้างน้ำนะคะ แล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดเคล้าเกลือก่อนค่ะ เพื่อ ลดกลิ่นคาวของหมูนะคะ เคล้าเกลือนะคะ สักกำมือหนึ่งนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น อันนี้ปูหั่นเป็นชิ้นโตๆหน่อยนะคะ แล้วก็อ้อยค่ะ เป็นอ้อยดำใช้ 250 กรัมค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ข่าแก่นะคะ 1 แว่น มีลูกกระวานนะคะ มีโป๊ยกั๊ก มีลูกผักชี อบเชย ก้านอบเชย รากผักชีนะคะ กระเทียมค่ะ กระเทียมจีนบุบๆนิดนึงนะ รากผักชี แล้วก็ขิงหั่นแว่นค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ ตัวเครื่องนี้นะคะ ลงไป คั่วให้หอมค่ะ คั่วจนเครื่องหอมดีแล้วนะ จากนั้นก็จะใส่สามชั้นค่ะ ลงไปผัด เนี่ยค่ะ คั่วหมูไฟแรงๆหน่อยนะคะ จะให้ตัวหมูเขาเหลืองๆนะคะ อันนี้ปูอาจจะใช้ หม้อเล็กไปหน่อยนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นกระทะใบนี้ดีกว่าค่ะ ค่อยยังชั่ว นี่ค่ะ ตั้งไฟนะ ผัดหมูนะคะ ผัดหมูให้เหลืองๆนะคะ ให้ผิว ให้หนังเขาเหลืองๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ไฟแรงนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เรานำหมูไปตุ๋นนะคะ หมูจะไม่เปื่อยนะคะ ไม่แยกเป็นชิ้นๆ จะยังคงความเป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะคะ จะไม่แตกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ พอหมูด้านหนึ่งเหลืองๆเกรียมๆแบบนี้นะ ก็กลับด้านค่ะ จะได้เนี่ยค่ะจะได้เหลืองๆนะคะ เกรียมๆเสมอกันนะคะ ใส่อ้อยค่ะ ใส่อ้อยลงไป ผัดด้วยให้หอม ผัดหมูกับอ้อยนะคะ ประมาณสัก 3 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาไปเทใส่หม้อได้เลยนะคะ จากนั้นก็เทใส่หม้อค่ะ เติมน้ำเปล่าพอท่วม เกลือป่นนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้ปู้ใช้เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ใครจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวธรรมดาก็ได้ เหล้าจีนค่ะ ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ แต่งสีสันนิดเดียว จากนั้นก็นำไปตุ๋นค่ะ อันนี้ปู้จะใช้เป็นหม้อตุ๋นไฟฟ้านะคะ ใครจะตั้งใส่หม้อนะคะ ตั้งไฟธรรมดาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ จะใช้เวลาตุ๋นนะประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ใช้ไฟ ถ้าเผื่อใครใช้หม้อตั้งไฟนะคะ ก็ใช้ไฟกลางระยะแรกก่อนพอเดือดแล้วก็หรี่ไฟลงนะคะ แล้วก็ใช้เป็นไฟอ่อน ใช้เวลา 1 ชั่วโมงค่ะ ปู้ตุ๋นหม้อไฟฟ้า ก็จะตุ๋นเป็นเวลา 1 ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะคือหน้าตาของสามชั้นตุ๋นอ้อยนะคะ ตุ๋นอ้อยดำที่ปู้ตุ๋นมาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ตัวสามชั้นนะคะ ยังคงเป็นชิ้นเป็นอันไม่เปื่อยมากเกินไปนะคะ ตอนนี้นุ่มกำลังดีนะคะ ก็ชิมรสชาติดูแล้วค่ะ หอม ถ้าเผื่อใครอยากได้รสเผ็ดนะคะ ใส่พริกแห้งลงไปด้วย 4-5 เม็ดก็น่าจะโอเคนะคะ แต่รอบนี้ปู้ไม่ได้ใส่นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ